จากแอดมินเพจแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ อันนี้เป็นช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่น กว่าคน ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ ผมอยากจะขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ เพื่อเป็นแนวทางการลงทุนในหุ้นในหุ้นนะครับ ในมุมมองของผู้ชมผู้ติดตามของทางช่องเนี่ย ถ้าเกิดคุณดูด้านล่างนะครับจะมีผู้ที่กดติดตามไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีผู้ที่รับชมช่องนะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยอยู่ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมมุมมองว่าก็เยอะเหมือนกัน ก็เยอะเหมือนกัน จึงอยากเป็นการขอกำลังใจจากทางสมาชิกและ เอฟ ซี ช่องที่ที่เป็นประโยชน์ในมุมมองการทำคลิปของหุ้นขึ้นมานะครับขอให้สมาชิกกับ เอฟ ซี ช่องเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นด้วยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ซี พี เอฟ ครับ part สาม part สามนะครับ ซี พี เอฟ เนี่ยเรารู้จักกันดีแล้ว แล้วก็ทำมาสาม part แล้วนะครับ ผมจะไม่พูดถึงตัวบริษัทกับงบการเงินแล้วเนาะ เพราะว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยรวมถึง เอฟ ซี ช่องเนี่ย ผมว่ารู้จัก ซี พี เอฟ เป็นอย่างดีนะครับ งั้นเรามาคุยเรื่องกราฟกันเลยนะครับ ซี พี เอฟ part สาม มาดูหน่อยนะครับ ราคาปัจจุบัน ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นลงถูกไหมนะครับเทรนในการดูเส้น สองร้อย วันเนี่ยก็สำคัญนะครับ แต่ในมุมมองผมแนวคิดผมเนี่ยรอบหุ้นสำคัญกว่ามาประมาณนี้นะครับ ขอดูรอบหุ้นหน่อยนะครับ ผมจะกดไปใน quarter เลยนะครับ time frame quarter เพราะว่าเห็นไหมพอเรากดมา time frame quarter เนี่ยลบเส้น สองร้อย วันไปก่อนนะครับ ยังไม่สามารถเห็น ซี พี เอฟ ตั้งแต่เข้าตลาดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอโทรศัพท์มันอาจจะเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น พี ซี เนี่ยกด quarter อาจจะเห็นทั้งหมดนะครับ งั้นเราต้องย่อนิดหนึ่งนะครับ ย่อไปอ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ย่อให้เราเห็นแล้วนะครับ ซี พี เอฟ เนี่ยเข้าตลาดก่อนปี หนึ่งเก้าแปดแปดนะ หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ก็หลายปีแล้ว หลายปีแล้วนะครับทำราคาต่ำสุดอยู่ประมาณ โอ้ ตั้งแต่เข้าเลยนะครับ ประมาณเศษสตังค์นะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดอยู่เป็นหลัก สิบ สิบ ปีเนี่ย สี่สิบสองบาท ยี่สิบห้า ตังค์นะครับ แสดงว่าฝั่งนี้ เป็นฝั่งขา ขึ้นถูกไหม ถูกไหมถูกไหมนะครับ แล้ว CPF ก็ไม่เคยเห็น สี่สิบ up อีกเลย อีกเลยนะครับ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งขา ลงถูกไหมนะครับ เทรนเป็นขาลงใน Time Frame Day รอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงครับ อ่ะคุณจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ คุณจะได้รู้ว่าเอ้ย รอบหุ้นภาพใหญ่เนี่ยของ CPF เนี่ย part สามเราเนี่ย มันเป็นขาลงนะนะครับ แต่ถามว่าเราจะเทรดได้ไหมอ่ะซึ่งแน่นอนครับ ถ้าจะเทรดได้ไม่ได้เนี่ย ผมก็จะมาอัพให้ฟังนะครับ แต่คุณต้องรู้เทรนใน day ก่อน รู้รอบหุ้นภาพใหญ่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจับแนวรับแนวต้านเทรดเอาก็ได้ ถ้าคนสนใจ CPF อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่จะแจ้งไว้งี้นิดนึงว่าถ้าถ้าเป็นหุ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหุ้นแบบนี้เนี่ย ความกลัวของเราเนี่ยก็อาจจะมีเยอะหน่อย เพราะว่ารอบหุ้นภาพใหญ่เป็นขาลงถูกไหมนะครับ แต่ถ้าคนที่เขาเทรดแนวรับแนวต้านเนี่ยหยุดหลุดแนวรับเนี่ย แต่คนที่เขาเทรดแนวรับแนวต้านเนี่ยหลุดแนวรับเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาต้องถอยอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ไปวางแผนเทรดใน day การปรับเป็น day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม ย่อกราฟใน day มาดู ถ้าจำไม่ผิด นี่คือราคาของ CPF ตอนวิกฤตโควิด สิบเก้า รอบแรก สิบแปดบาทเจ็ดสิบ แล้วผมเห็นว่าเขาก็ทำราคาขึ้นไปประมาณ สามสิบห้า บาทนิดๆ ในช่วงวิกฤตแล้วดีดตัวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนดูวีคนิดหนึ่งนะครับ ว่าแถวนี้หรือเปล่า อ่าใช่ ใช่ใช่ แถวนี้เลย แถวนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือราคา วิกฤตโควิด สิบเก้า รอบแรกนะครับ ในปี ยี่สิบ ถูกไหมนะครับ แล้วก็ ตกกระจายตลาดนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไป อยู่แถวๆประมาณ สามสิบห้า แล้วก็จบรอบ แล้วก็จบรอบนะ คุณสังเกตไหมว่าเขากลับไปตรงนี้ไม่ได้ เออ เขากลับไปตรงนี้ไม่ได้ ผมจึงมองว่า เอ ถ้ามันหลุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นี่ก็โอ้งามไส้เหมือนกันนะ บอกก่อนต้องระวัง ต้องระวังนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ถามว่าหลุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ แล้วจะไปไหนใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณแนวรับสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราเห็นกันมาเนี่ย แนวรับสุดท้ายเนี่ยประมาณ ห้าหก ปีย้อนหลังนะครับ สิบหกบาทสี่สิบ ถ้า ถ้า สิบหกบาทสี่สิบ หลุดเนี่ย โอ้ ลงอีกไกลเลยนะ ลงอีกไกลเลยนะครับ คุณอย่านึกว่าหุ้นพื้นฐานดีลงไม่ได้นะ หุ้นพื้นฐานดีกราฟลงยับแย่เยอะแยะนะครับ บอกก่อนนะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูใน day กันเราจะวางแผนยังไงดีนะครับ คำถามคือมาอัพทำไม ซี พี เอฟ ใช่ไหมนะครับ ผมเนี่ยเห็นเขาทำราคาขึ้นไปในช่วงโควิดเนี่ย ประมาณสัก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบเด้ง เกือบเกือบเด้งนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าทำไม ซี พี เอฟ วิ่งได้แค่ไม่ถึงเด้งนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ซี พี เอฟ เนี่ยเป็นหุ้นที่ Market Cap สูง Market Cap สูง การขยับตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันกับหุ้นเล็กๆนะครับ Market Cap สูงดูยังไงใช่ไหมอ่ะ นี่ครับ Market Cap อยู่ตรงนี้นะครับ Market Cap ของ ซี พี เอฟ เนี่ยเป็นแสนล้านนะครับ การขยับตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนหุ้นหลักพันล้านถูกไหม คำว่าพันล้านไป สองพัน ล้าน สามพัน ล้าน ห้าพัน ล้าน มันง่ายกว่าหุ้นแสนล้านจะไป ห้าแสนล้าน หรือจะไป สามแสนล้าน อ่าต้องเข้าใจงี้ก่อนนะครับ คุณสังเกตดูสิว่าตอนที่เขา สิบแปดบาทเจ็ดสิบ เนี่ย มูลค่าเขาเท่าไหร่ครับ ตอนวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย มูลค่าอยู่แถวนี้ มูลค่า Market Cap ของ ซี พี เอฟ เนี่ยอยู่ประมาณแสนแปดประมาณนี้ ประมาณแสนแปดนะครับ แล้วพอตกใจวิกฤตแล้วดีดตัวขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มูลค่าประมาณเกือบเกือบสามแสนล้านนะ เกือบเกือบสามแสนล้านนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่า โอ้โห การขยับตัวจากแสนแปด ไปสามแสนล้าน ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อย ไม่น้อย มันไม่เหมือนหุ้นแบบตระกูลสิบเด้ง หรือสามเด้งห้าเด้ง ที่ไปจากหลักร้อยล้าน ดีดตัวเองขึ้นไปถึงพันกว่าล้าน เหลือ ห้าพัน ล้าน อันนั้นมันจะเบากว่าวิ่งไกลกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่ ซี พี เอฟ เขาทำได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับ อืม นะครับ แล้วก็เหตุผลหลักๆที่วันนี้มาอัพเนี่ย เห็นว่าเขาย่อตัวลงมา ก็คือขึ้นไป แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ บอกก่อนเลยว่าถ้า ซี พี เอฟ หลุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยก็คงไม่ได้อัพนะครับ แต่ตอนนี้เห็น เห็นมีแรงซื้อเข้ามา เออ ต้องบอกก่อน เห็นมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ก็เลยมองว่าแรงซื้อดูยังไงใช่ไหม ขยาย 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 ขยายนะครับ คือตรงนี้ครับ ในส่วนแถวนี้แล้วมีแรงซื้อขึ้นมาตรงนี้นะครับ ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อ ปิดแดงเท่ากับแรงขายนะครับเผอิญว่า ซี พี เอฟ ปิดเขียว เออ นะครับ ผมก็เลยมองว่า เออ แถวนี้ก็แสดงว่า คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ซี พี เอฟ เนี่ยไม่ใช่หุ้นที่ที่รายย่อยจะเข้าไปยุ่งกับราคาเขาง่ายๆนะครับ รายย่อยไม่มีผลกับราคา ซี พี เอฟ มากนะครับ แต่ ซี พี เอฟ ส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนมากกว่านะครับ แล้วก็รายใหญ่ๆที่เขาควบคุมราคา ซี พี เอฟ อยู่นะครับ ผมจึงมองว่าคนที่จะดัน ซี พี เอฟ ขึ้นไปได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มรายใหญ่กองทุนมากกว่า แล้วถ้าแล้วถ้ากองทุนก็เห็นว่าในมุมมองของ ซี พี เอฟ แถวๆ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ ถึง ยี่สิบ บาท มันไม่แพงหรือมันถูกนะครับ เขาก็อาจจะมาเข้าแถวๆนี้ เออ ก็เลยบอกก่อน ผมก็เลยบอกเออ งั้นเราทำแผนแถวๆนี้ดีกว่านะครับ แรงซื้อประมาณนี้เนาะนะครับ ตอนนี้เมื่อเรารู้ไปแล้วว่าเหตุผลในการอัพคืออะไรนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่ากรอบปัจจุบันมันอยู่ไหนใช่ไหม กรอบปัจจุบันมันอยู่ไหนนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน อันนี้คือกรอบสั้นๆนะครับ กรอบใหญ่หน่อย เดี๋ยวย่อก่อน กรอบใหญ่หน่อยใช่ไหม กรอบใหญ่หน่อยอาจจะเป็นกรอบนี้ กรอบนี้ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำกรอบใหญ่แล้วกัน ทำกรอบใหญ่แล้วกันนะครับ แต่บางคนบอกว่าเอ้ย ใหญ่กว่านี้ได้ไหม คือเป็นอย่างนี้ได้ไหม กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันก็ได้นะครับ แต่คุณทำทีละสเต็ปไหม เออ มองดู ทำจากกรอบเล็ก แล้วก็ขึ้นไปกรอบใหญ่ แล้วก็ขึ้นไปกรอบใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ ค่อยๆดูไป ค่อยๆดูไปนะครับ แต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ซี พี เอฟ เนี่ย เป็นหุ้นเซ็ตร้อย เซ็ตห้าสิบ คืออยู่ในตระกูลเซ็ตต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ซี พี เอฟ เนี่ยมีผลกับตลาดย่อแรง มีผลกับตลาดขึ้นแรงนะครับ แล้วตอนนี้ทุกอย่างปัญหาชั่วคราวก็คือเรื่องปัญหาการเมืองเนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจึงมองว่า ซี พี เอฟ จะได้ประโยชน์จากที่ทุกอย่างคลี่คลายนะครับ แล้วก็ในมุมมองการย่อตัวลงมาในย่อตัวลงมาได้ดีมากนะครับ ก็เลยมองว่าถ้า สิบแปดบาทเจ็ดสิบ ไม่หลุด แล้วก็ ยี่สิบ บาทไม่หลุดเนี่ย มุมมองจุดนี้เป็นราคาถูกนะ เป็นราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ ก็เราเลิกกันเหมือนกันนะ มันจะลงไปหา สิบหกบาทสี่สิบ แล้วอาจจะหลุดได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เอามานะครับ ดูกรอบปัจจุบันครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันดูค่าแน่นอนก่อนนะครับ ขยายนิดหนึ่งนะครับให้เห็นชัดหน่อยนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ แนวรับในกรอบปัจจุบัน สิบเก้าบาทสิบตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ใช่ไหม ครึ่งทางถ้าเกิดคิดเร็วๆก็เอาไฟโบมาจับก็ได้นะครับ ยี่สิบบาทเก้าสิบตังค์นะครับ เอาเส้นมาวางนะครับ ยี่สิบบาทเก้าสิบตังค์นะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้มีปัญหากับการปรับสีเส้นนะครับขออนุญาตไม่ปรับสีเส้นนะครับอาจจะดูยากนิดนึง นะครับ แสดงว่า โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ยังเป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันอยู่คือใต้ ยี่สิบบาทเก้าสิบตังค์ถึง สิบเก้าบาทสิบตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือ ยี่สิบบาทเก้าสิบตังค์ถึง ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ แนวรับแรก อ่าขยายอย่างนี้ให้ชัดนะ คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ สิบเก้าบาทสิบตังค์ แนวรับถัดมาใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาเลยก็คือ สิบเก้าบาทสิบตังค์นะครับ แนวรับถัดมาถ้าหลุด สิบเก้าบาทสิบ แล้วหลุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบเนี่ยมุมมองเนี่ยจะวิ่งลงไปหา สิบหกบาทสี่สิบ ที่บอกไว้ตอนแรกๆนะนะครับบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยที่ผมคิดว่า ซี พี เอฟ จะหยุดลงตรงนี้เนี่ยเพราะผมมองว่า ซี พี เอฟ เนี่ยเป็นอยู่กลุ่มหุ้นเซ็ตก็คือเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะเคลื่อนไหวและควบคุมตลาดมีผลต่อตลาดอ่ามีผลต่อตลาดนะครับก็เลยมองว่าอันนี้ผมดูจอ พี ซี นะนะครับ ผมมองว่าตอน ซี พี เอฟ part สามเราเนี่ยที่ลงไปที่ สิบเก้าบาทสิบตังค์เนี่ยตอนนั้นดัชนีเนี่ยทำจุดต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุด ซี พี เอฟ สิบเก้าบาทสิบตังค์ ตอนนี้ ซี พี เอฟ ยี่สิบ นิดๆแล้วนะครับตอนนี้ดัชนี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จุดผมจึงมองว่าถ้าถ้า ถ้าดัชนีไม่ลงมาหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มุมมอง สิบเก้าบาทสิบตังค์ก็ไม่หลุดเช่นกันอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ แนวต้านแรก คือ ไฮ ของแท่งเทียนปัจจุบันครับ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ ที่แน่ๆได้จุด stop loss เรียบร้อยแล้วก็คือ ยี่สิบ บาทกับ สิบเก้า บาทเลขกลมๆอ่ะประมาณนี้นะแล้วแต่ความเสี่ยงที่คุณจะรับได้นะครับ ถ้าผ่านแนวต้านแรกไปได้ก็เจอค่ากลางก่อนก็คือ ยี่สิบบาทเก้าสิบ ตังค์คือตรงนี้ คือตรงนี้นะคือตรงนี้ถูกไหมนะครับแต่ถ้าผ่าน ยี่สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์ไปได้เนี่ย เราก็จะเจอแนวต้านนี้ก่อนก็คือ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะตรงนี้นะนะครับในโซนตรงนี้ก่อนนะครับถ้า ถ้า ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ กับ ยี่สิบ บาทเก้าสิบ ตอนนั้นในมุมมองสถานการณ์ของตลาดเซ็ตยังดีอยู่ ยังเขียวๆอยู่หรือว่าไม่ได้ย่อแรงนะครับมุมมองการขึ้นต่อมันก็จะมีง่ายนะครับต่อไปนะครับแนวต้านถัดไปจาก ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ยี่สิบสองบาทสามสิบ ตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ CPF Part สาม คือ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ดูควบคู่กับตลาดไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปสรุปแผนอีกรอบหนึ่งนะครับแต่แต่ตอนนี้ สำหรับคนมีของไม่มีของหรือจะวางแผนเข้าเนี่ย เมื่อคุณเข้าไปแล้วตามแผนนะเมื่อคุณเข้าไปแล้วนะครับคุณอย่าเพิ่งมองกำไร ต้องบอกงี้ก่อนคุณต้องมองว่าถ้าเกิดเราเข้าราคานี้แล้วเรา stop loss สมมุตินะ เรา stop loss ยี่สิบ บาทหลุด เราจะโดนกี่เปอร์เซ็นต์เรารับได้ไหม นะครับแล้วถ้าเกิดเราเข้าราคานี้แล้วเราไป stop loss ตอนหลุด สิบเก้าบาทสิบ ตังค์ เราโดนกี่เปอร์เซ็นต์เรารับได้ไหมถามเพราะอะไรเอ้าทำไมถือยาวไม่ได้เหรอเพราะผมมองรอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงในภาพใหญ่ไงนะครับเราก็ต้อง ควบคุมความเสี่ยงไว้ก่อนถูกไหมนะครับแต่แต่แต่ถ้าแผนเป็นไปดังหวังอ่าถ้าแผนเป็นไปดังหวังนะครับมองว่าเฮ้ยค่ากลางอ่ะมันอยู่แถวแถวยี่สิบบาทเก้าสิบตังค์นะนะครับแล้วถ้ามันผ่านค่ากลางไปได้ในกรอบปัจจุบันเนี่ย มันจะวิ่งไปหายี่สิบสองบาทนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ประจวบเหมาะกับดัชนีเซ็ตเนี่ยต้องขึ้นต่อด้วย อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เลยมาสรุปแผน CPF ก่อนนะครับ จุดคัดมีสองราคาคือ สิบเก้าบาทเก้าสิบ ก็คือหลุดยี่สิบแล้วคัดแล้วก็ สิบเก้าบาทสิบ ตังค์หรือหลุดสิบเก้าบาทแล้วคัดอ่าประมาณนี้ครับจุดคัดมีสองจุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปดังหวังเนี่ยถ้าวันนี้ CPF ขึ้นต่อเบรกยี่สิบบาทเจ็ดสิบ ตังค์ไปเนี่ยก็จะวิ่งไปหา ยี่สิบบาท เก้าสิบ ตังค์ได้ก่อนเพราะเป็นค่ากลางนะครับ เมื่อไปหาค่ากลางยี่สิบบาทเก้าสิบ ตังค์ได้เนี่ย มันก็จะมาชนตรงนี้อันนี้คือค่ากลางนะนะครับแล้วมันก็มาชนยอดนี้ก่อนคือยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ตังค์ อ่าประมาณนี้นะนะครับแต่ผมมองว่าถ้า ถ้าในแถวแถว ยี่สิบบาทเก้าสิบ ตังค์กับยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ตังค์เนี่ย ในตรงเนี้ยตลาดยังดีอยู่เนี่ยมุมมองยังขึ้นต่อนะนะครับ ถ้าผ่านจากยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ตังค์ไปได้เนี่ยเจอกันยี่สิบสองบาทสามสิบ อ่านะครับก็คือแถวๆนี้ นะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ CPF Part สาม คือ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบตังค์อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สมมุตินะสมมุตินะ สมมุติว่า CPF ขึ้นไป ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ แล้วตลาดแบบดีดตัวไป พันหกร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ในมุมมองที่ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายเงี้ย มันก็จะเริ่มดีไง มันก็จะเริ่มดีถูกไหมมันก็จะเริ่มดีนะครับ มีโอกาสที่มันจะวิ่งไปหา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ได้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับ แผน CPF Part สาม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเพจครับ เป็นเพจนะครับสำหรับการลงความรู้ข้อมูลหุ้นบ้าง แล้วก็แชร์เกี่ยวกับคลิปของช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นบ้างนะครับ ประโยชน์ของเพจคืออะไรใช่ไหม บางครั้งอะครับจะมีสมาชิกหรือ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยเขาต้องการขอแผนหุ้น แผนหุ้นตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะช้าต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ การทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปเนี่ยกว่าจะอัดวิดีโอกับตัดเนี่ยมันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ แล้วผมเป็นคนทำงานประจำด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นแอดมินเพจเหมือนกันที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ขายของออฟไลน์นะครับ ส่วนใหญ่หน้าที่ผมจะอยู่ในหน้าจอเป็นหลัก ผมจึงมองว่าถ้าเกิดถ้าเกิดในมุมมองของการคอมเมนต์ช่อง อยากจะขอแผนหุ้นตัวนู้นขอแผนหุ้นตัวนี้นะครับ ผมยินดีให้แผนอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการตัดสินใจของเจ้าของพอร์ตเองว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ ผมจึงมองว่าการส่งข้อความครับ ตรงสีน้ำเงินนะครับ การส่งข้อความทัก inbox เพจมาเนี่ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สมาชิกกับ เอฟ ซี จะถามผมได้ ผมจะบอกว่าทั้งช่องทั้งเพจ ทั้ง ไลน์ แอดไม่มีแอดมินคนอื่น นอกจากผม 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 ผมจะเป็นคนสื่อสารเองทั้งหมดนะครับ สมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ยวางใจได้เลยว่าคนตอบคือเจ้าของช่อง คือแอดมินเพจคนเดียว ไม่มีท่านอื่น ไม่มีท่านอื่นนะครับ อันนี้เป็น ไลน์ แอดของช่องครับ ติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์อ่าติดต่อเรื่องเรียนออนไลน์นะครับ ผมจะแยกไว้ว่าถ้าสมาชิกกับ เอฟ ซี เนี่ยดูคลิปในช่องแล้วรู้สึกว่าเข้าใจเรื่องการลงทุนมากขึ้น เข้าใจเรื่องกราฟมากขึ้น เข้าใจเรื่องธุรกิจมากขึ้น หรือเข้าใจเรื่องงบการเงินมากขึ้น หรือโดยรวมชอบแนวทางการลงทุนแบบที่ผมอธิบายลงไปในช่อง แล้วสนใจเรียนถูกไหมแล้วสนใจเรียนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้คุณทักข้อความที่เพจมาก่อน แล้วผมเองเนี่ยครับ ผมจะเป็นคนส่งลิงก์ ไลน์ แอดมาให้ ใน ไลน์ แอดเนี่ย จะมีข้อมูลว่าเรียนออนไลน์รอบต่อไปวันไหน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก่อนที่จะเรียนเนี่ย ควรมีความรู้พื้นฐานด้านใดบ้าง ประมาณนี้
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผม เออ นะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยแอดไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ